ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในวันก่อนอาตมาได้นำ เรื่อง การทานนะได้บรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง นะการทานที่ญาติโยมได้ฟังไปนั้น อาตมา ยังอธิบายไม่ละเอียดนักโดยเฉพาะอานิสงส์ที่จะ ได้รับ จากการให้ทานในการทานนั้นที่ท่านแสดงเอาไว้ขยายเอาไว้นะ ว่าบุคคลที่ให้การทานเนี่ยเวลาได้รับอานิสงส์ท่านบอกว่า เวลามาเกิด เป็นมนุษย์เนี่ย จะได้รับ ปัจจัยสี่ หรือเครื่องบริโภค สำหรับ ตน สมกับวัยของตัวเองนะ สมกับวัยของตัวเองนี่ อย่างเช่นท่านบอกว่าอย่างเช่นเวลาเราเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือเกิดมาเป็นอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเนี่ย ถ้าเราเคยให้การทานเอาไว้เนี่ยเราจะได้รับ ปัจจัยสี่สมควรแก่วัยของตนของตนเช่นถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ มีอายุ1 วัน ควรจะได้อะไร เราก็จะได้อันนั้น หรือเมื่อเราโตมามีอายุ1 เดือน ทารกมีอายุ1 เดือน ควรจะได้อะไรเราก็จะได้อันนั้นนะ หรือว่าเรามีอายุ1 ปีเด็กทารก1 ปีควรจะได้อะไร5 ปีควรจะได้อะไร10 ปีควรจะได้อะไร15 ปี20 ปี30 ปีเนี่ย จะได้ปัจจัยสี่หรือเครื่องอุปโภคบริโภคตามสมควรแก่วัยของตนของตนในภพชาติที่เรา ได้เกิดมาเนี่ยโยมมานึกดูก็แล้วกันนะ นึกดูให้เห็นว่า คนบางคนเนี่ยเวลาเขาโตมาในแต่ละวัยแต่ละวัยเนี่ยเขาจะได้ ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่เหมาะสมแก่วัยของเขา อย่างได้โดยง่ายนะ คนบางคนก็ไม่ได้เลยนะโยม คนบางคนเนี่ยวัยนี้ควรจะมีสิ่งนี้เขาก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ ให้การทานเอาไว้ แต่คนที่ให้การทานเอาไว้เนี่ย จะมีพร้อมมีเรียกว่าพลั่งพร้อมบริบูรณ์ ไปด้วยปัจจัยสี่เหมาะสมแก่วัยของตนนะ อันนี้อาตมาอธิบายเสริม เรื่องของการทานอานิสงส์ของการทานนะ ทีนี้วันนี้ญาติโยมก็มาฟัง เรื่องของทานอีกนะยังมีอีกเยอะมาก พระสูตรเกี่ยวกับเรื่องทานที่อาตมาได้เตรียมเอาไว้เนี่ย วันนี้อาตมาจะให้ญาติโยมได้ฟังปฐมทานสูตร อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาตโยม ว่าด้วยเจตนาในการให้ทานก็คล้ายๆกับ สูตรก่อนที่ สูตรก่อนสูตรเมื่อวานนะที่อาตมาได้อ่านให้โยมฟังไปแล้ว ว่าเจตนาของการให้ทานนั้น มีอยู่8ประการในสูตรนี้ก็ เจตนาในการให้ทานก็จะมีอยู่8ประการเหมือนกัน โยมลองฟังดูนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทาน8ประการนี้8ประการเป็นไฉน คือบางคนหวังได้จึงให้ทานหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะกลัวหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้วหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจักให้ตอบแทนหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดีหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากิน ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้หนึ่ง เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควรหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไปหนึ่ง บางคนให้ทานเพื่อประดับปรุงแต่งจิตหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทาน8ประการนี้แล โยม <laughs> อันนี้อาตมาเดี๋ยวอธิบายให้โยม ได้เข้าใจนะว่า ข้อหนึ่งเป็นยังไงโยม บางคนหวังได้จึงให้ทานหนึ่งอันนี้ หวังในที่นี้ท่านบอกว่าหมายถึงหวังให้ได้ซึ่งอานิสงส์นะโยมนะ หวังให้ได้ซึ่งอานิสงส์เพราะว่าอย่างเช่นเราเคยได้ยินได้ฟังมาว่า บุคคลที่ให้ทานไว้นั้นเกิดมาชาติหน้าชาติไหนก็จะเป็นคนที่ร่ำรวยมีโภคสมบัติมาก หรือว่า ลาภยศสรรเสริญสุขจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ให้ทานทั้งในภพนี้และก็ภพหน้า หรือเมื่อตายไปแล้วบุคคลให้ทานก็จะได้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อคิดถึงผลทานอย่างนี้ หวังอานิสงส์การให้ทานอย่างนี้จึงให้ไป ท่านเรียกว่าให้ทานเพราะความหวังคือหวังอานิสงส์ที่จะได้รับ ข้อหนึ่งนี้ก็เข้าใจ ต่อมาบางคนให้ทานเพราะกลัวหนึ่งเพราะกลัวนี้ก็ กลัวคนอื่นเขาจะว่ากล่าวติเตียน กลัวว่าตัวเองจะตกนรกก็เลยให้ทานไปเพราะกลัว บางคนให้ทานเพราะนึกว่า เขาให้แก่เราแล้ว อันนี้ก็ คล้ายๆให้เพื่อตอบแทนคุณเขานะ อย่างเช่นเขาเคยให้ อะไรแก่เราเนี่ย เราก็มานึกถึงคุณของเขาอุปการะของเขา ที่เขาเคยให้แก่เราเราก็ให้ตอบแทนเขา การให้อย่างนี้ก็มีอยู่เหมือนกันเรียกว่าให้เพื่อตอบแทนบุญคุณ ต่อมาบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจักให้ตอบแทน อันนี้เป็นไงโยม อันนี้ก็ให้เพื่อหวังเหมือนกันนะคล้ายๆว่า เอาลาภไปต่อลาภโยม คือคิดไว้เลยว่าถ้าเราให้เขาไปเนี่ย อนาคตเขาก็จะให้เราบ้างนะคล้ายๆไปขอแรงเขาไว้อย่างเงี้ยนะ ไปกินแรงเขาไว้ เราให้เขาไปก่อน โอกาสหน้าเขาคงจะให้กับเราบ้างนึกไว้อย่างนี้ก็เลยให้เขาไป หวังเพื่อที่จะให้เขาให้เราในภายหลังนะ คล้ายๆกับว่าเราเอาเหยื่อ ไปเกี่ยวไว้ในเบ็ดเนี่ยนะ <laughs> ให้ปลามันกินนะเดี๋ยวปลามันก็มากินเบ็ดเราก็จะได้ปลาอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆว่า เอาลาภไปต่อลาภอย่างนี้โยมนะ ต่อมาโยม กี่ข้อแล้วเนี่ยโยม เอา1นะ2 3 4ต่อมาข้อที่5โยมบางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดี อันนี้ ก็คือไม่ได้หวังอานิสงส์ของทานไม่ได้ให้เพื่อตอบแทนเขา แล้วก็ไม่ได้ให้โดยคิดว่า เขาจะให้แก่เรา แต่คิดว่าการให้ทานเนี่ยมันดีนะการเสียสละแบ่งปัน บริจาค ข้าวของแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นนั้นผู้รู้ทั้งหลายบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ย ได้บอกว่าเป็นการดีเป็นความดีการให้ทานเป็นความดี นะก็เลยให้ไปโยมเป็นการเสียสละการให้อย่างนี้ ของคนที่มีเจตนาในการให้ทานก็มีอยู่เหมือนกัน ก็เลยให้ไปนะคิดว่าให้ทานเป็นการดี บางคนคิดว่า ให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากินเอง ได้แต่คนเหล่านั้น หุงหากินเองไม่ได้การที่เราไม่ให้ทานแก่คนเหล่านี้ไม่สมควร อันนี้ก็มานึกถึงตัวเองนะอย่างเช่น พระสงฆ์สมณะนักบวช จะเป็น นักบวชประเภทใดๆก็แล้วแต่โดยส่วนมากเขาจะไม่หุงหาอาหารกินเองนะ ส่วนมากจะเดินบิณฑบาต เพื่อ ขอกับชาวบ้านนะ คล้ายๆเดินบิณฑบาตเนี่ย ทีนี้ โยมหรือว่า ทายกก็มาคิดว่า นักบวชเหล่านี้เขาหุงหากินเองไม่ได้นะแต่พวกเราซึ่งเป็นคฤหัสถ์ครองเรือนอยู่เนี่ย มีการหุงหากินเองทำกับข้าวกินเองเนี่ยเราควรจะให้ท่านบ้างนะการที่เราไม่ให้ไม่สมควรนะคิดอย่างนี้โยมแล้วก็ให้ออกไปนะ ต่อมาข้อที่7โยม คิดว่า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป อันนี้คล้ายๆกับว่า <laughs> ให้ทานเพราะอยากได้หน้าหรือเปล่าโยมนะ ชื่อเสียง ของเราคนอื่นเขาก็จะยกย่องนับถือชมเชยว่าเราเป็นคนให้เท่านั้นให้เท่านี้ให้แล้วก็ต้องประกาศชื่ออะไรอย่างนี้นะ ต้องประกาศชื่อเรานะ อะไรอย่างเงี้ย คือว่าอันนี้ นึกถึงชื่อเสียงนะกิตติศัพท์อันงามก็จะฟุ้งขจรไปก็เลยให้ไป ต่อมาบางคนให้ทานเพื่อประดับปรุงแต่งจิตอันนี้เคยอธิบายให้ญาติโยมได้ฟังไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ว่าประดับปรุงแต่งจิตอย่างไงประดับปรุงแต่งจิต เพื่อให้สมถะ และวิปัสสนาเจริญก้าวหน้าไปได้เร็วนะเพราะว่าการให้ทานนั้นจะเป็นบริขารของ สมาธิเป็นบริขารของปัญญา พูด เป็นบุญในบรรดาบุญกิริยาวัตถุ10นะโยมนะ การให้ทานนี้จะมีอานิสงส์น้อยกว่าเพื่อนเลยนะ น้อยกว่าบุญกิริยาวัตถุทั้งหมดเลย นอกนั้น การทำบุญที่ต้องใช้วัตถุข้าวของทรัพย์สมบัตินั้นมีอยู่ข้อเดียวโยมคือการให้ทาน อีก9ข้อนั้นไม่ต้องใช้ทรัพย์สมบัติส่วนมากเป็นเรื่องของจิต เป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของใจแล้วก็เป็นเรื่องของจิต ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวัตถุ ไทยธรรมเลยนะ ดังนั้นการ ให้ทานเพื่อประดับปรุงแต่งจิตในที่นี้หมายถึงปรุงแต่งสมถะและวิปัสสนาที่ท่านขยายไว้ในอรรถกถานะ เป็นการให้ทานที่พระองค์ทรงยกย่องว่าเลิศที่สุดประเสริฐที่สุดคือการให้ทานเพื่อปรุงแต่งจิตนะจะให้ทานกับใครก็ได้โยม จะให้ทานทุกชนิดนะ อย่างเช่นให้ทาน ใน7ข้อข้างต้นที่โยมฟังมาเนี่ยเราก็ให้ไป นะแต่ให้ไปเพื่อปรุงแต่งจิต ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเลยนะ จบโยมปฐมทานสูตรนะว่าด้วยเจตนาการให้ทานที่มีลักษณะต่างๆกันเนี่ยโยมก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะว่า ทุกครั้งที่เราให้ทานนั้นเรามีเจตนาอย่างไร เรามีเจตนาอย่างไร มาดูอีกสูตรหนึ่งใน อัฏฐกนิบาตหมวด8เล่มเดียวกันนี้แหละโยมเล่มเดียวกันนี้ อยู่ในทานุปติสูตรทานุปติสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการนี้8ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาเห็นกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาลหรือ คหบดีมหาศาลผู้อิ่มเอิบพรั่งพร้อมบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้า เขามีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอ เมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหาย ของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือ คหบดีมหาศาล เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของ มีศีลเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจ ของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ อันนี้คล้ายๆกับ สูตรที่โยมฟังมาตอนต้นนะที่บอกว่า มองเห็นอานิสงส์ของการให้ทานแล้วว่าการให้ทานนั้นจะได้รับ อานิสงส์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ คือ ที่จริงเขามีเจตนาอยากจะมาเกิดเป็นกษัตริย์เกิดเป็นพราหมณ์ หรือว่าเกิดเป็นมหาเศรษฐีนะที่มีโภคสมบัติมากเนี่ยก็เลยให้ทานไป พอให้ทานไปแล้วก็ตั้งเจตนาว่าสาธุ อานิสงส์การให้ทานในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นกษัตริย์ได้มาเกิดเป็นพราหมณ์ได้มาเกิดเป็นเศรษฐีมหาศาลอะไรอย่างเงี้ยนะก็นึกภาวนาน้อมจิตตั้งจิตอธิษฐานอยู่ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่า เมื่อเขาตายไปเนี่ยเขาก็ จะมาเกิดเป็นกษัตริย์มาเกิดเป็นพราหมณ์หรือว่า มาเกิดเป็นคหบดีเศรษฐีได้ ด้วยเจตนาที่เขาตั้งเจตนานะ แต่ท่านบอกว่าพระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยจะต้องเป็นของคนผู้มีศีลตั้งความปรารถนานะ ถ้าเป็นคนทุศีลไม่มีศีลให้ทานแล้วตั้งความปรารถนาเนี่ยจะไม่สำเร็จโยม เพราะท่านตรัสไว้เลยว่า ความปรารถนาของบุคคลผู้มีศีลน่ะจะสำเร็จของผู้ทุศีลปรารถนาไม่สำเร็จนะ อันนี้ ตรงนี้เนี่ยต้องการให้เราได้เห็นว่าการให้ทานของผู้มีศีลแล้วตั้งความปรารถนาจะสำเร็จได้ ดังความปรารถนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าว น้ำผ้า ยานดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีป แก่สมณะ หรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้สดับมาว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราช มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราช เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขา นึก น้อมไปในทางที่เลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราช แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ อันนี้ไม่ได้อยากเกิดเป็นกษัตริย์พราหมณ์เศรษฐีนะโยม แต่อยากเกิดในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเลยนะคือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ย ตั้งจิตน้อม นึกหน่วงอยากจะมาเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุม พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นการปรารถนาที่เลวนะโยมนะ แม้จะเกิดในสวรรค์นี้ นะสวรรค์ก็ไม่เที่ยงโยม การปรารถนาเกิดในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งเนี่ย พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นการปรารถนาที่เลวน้อมจิตไปในสิ่งที่เลวนะเหมือนโยมที่ได้ฟังมาเนี่ย นะเมื่อเปรียบเทียบกับ พรหมโลกเมื่อเปรียบเทียบกับ พระนิพพานนี้ สวรรค์นั้นชื่อว่าเลวโยมเพราะว่ามันเป็นกามอยู่นะ แต่ ถ้าหากว่าจิตใจของเรายังไม่น้อมไปสู่พระนิพพานนะยังติดอกติดใจในกามอยู่ และเราก็ให้ทานตั้งความปรารถนาก็สำเร็จได้โยมแต่มีข้อแม้ว่า ผู้ที่ตั้งความปรารถนานั้นจะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์นะความปรารถนาของผู้มีศีล ย่อมสำเร็จได้นะต่อมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานของหอมดอกไม้เครื่องลูบไล้เป็นต้นนะเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้สดับมาว่า เทวดาชั้นดาวดึงส์ จุดๆๆเลยตรงนี้โยมเทวดาชั้นยามาเทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัสดี มีอายุยืนมีผิวพรรณงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์โยมเทวดาชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมารดี ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี นะ เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลวเห็นไหมโยมทางเลวนะเนี่ย ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้น ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์โยมยามาดุสิตนิมมารดี ปรนิมมิตวสวัสดีนะ แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ โยมตั้งความปรารถนาจะต้องมีจิต ต้องมีศีลบริสุทธิ์ด้วยนะ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ตั้งความปรารถนาอย่างไรก็ไม่ประสบความสำเร็จโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานของหอมเครื่องรูปไร้เครื่องประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้นเขาได้สดับมาว่าเทวดาชั้นพรหม โยม อันนี้หมายถึงชั้นพรหมเลยนะ มีอายุยืนมีผิว พรรณงามมีสุขมาก เขามีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม เขาตั้งจิต อธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวโอ้โหโยมขนาด ไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยก็ยังถือว่าเลวนะโยมเมื่อเปรียบเทียบกับพระนิพพานโยมเพราะว่าพรหมก็ ยังเป็นสังขารอยู่ ยังเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงอยู่นะหมดกรรมจากพรหมแล้วก็อาจจะมาตกลงสู่อบายภูมิได้อีกนะพระองค์จึงทรงได้ตรัสว่าเนี่ย จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวเห็นไหมไม่เจริญขึ้นคือไม่เจริญวิปัสสนาเพื่อมรรคผลนิพพานนะเมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลมิใช่ของผู้ทุศีล ของผู้ปราศจากราคะ มิใช่ผู้มีราคะอันนี้ ปราศจากราคะในที่นี้หมายถึง ได้สมาธินะโยมได้สมาธิได้ฌาน ได้สมาธิแล้วก็ได้ฌานแล้วก็เป็นพระอนาคามีบุคคลเลยนะ จึงจะไปเกิดในพรหมโลกได้โยมนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีล ย่อมสำเร็จได้เพราะจิตปราศจากราคะ จิตปราศจากราคะนี้ในอรรถกถาท่าน ขยายว่ามีสองประเภทนะโยมนะประเภทแรกคือว่าได้สมาธิแต่ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีก็เกิดในพรหมโลกได้ ประเภทที่สองนั้นเป็นพระอนาคามีเลยเพราะว่าพระอนาคามีนั้นจะปราศจากกามราคะแล้วก็ให้ทานก็ไปเกิดในพรหมโลกได้ เพราะเพียงแค่ให้ทานอย่างเดียวถ้าไม่มีสมาธิหรือยังไม่ปราศจากราคะเหมือนพระอนาคามีจะเกิดในพรหมโลกไม่ได้นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการนี้แล ทานุปติสูตรที่5จบโยม <laughs> อันนี้ไอ้สงการให้ทานแล้วก็การตั้งความปรารถนาให้ไปเกิด ตามที่เรามุ่งหวังความปรารถนาของเราจะประสบความสำเร็จได้ดังหวังต้องเป็นผู้ที่มีศีลนะเอาละโยมวันนี้เวลาก็ได้หมดลงอีกแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยม ผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร